สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เล็กจะมาแนะนำนะคะว่า เอ๊ะเราจะสมัคร Gemini Pro ยังไงให้ได้ศูนย์บาท ก่อนอื่นเราคลิกที่ลิงก์ที่อาจารย์ให้ไปนะคะ เห็นไหมคะ พอเราคลิกเข้ามานะคะ เราจะเจอว่ามันขึ้นราคาศูนย์บาทตัว เอ ไอ Pro นะ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนสามารถกดได้เลย แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกดชำระเงินนะคะ เพื่อทำการผูกบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่เรามีเลยเนาะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ส่วนวิธีที่สอง คลิกจากลิงก์เหมือนกัน โดยที่เรายังไม่ต้องล็อกอินอะไรเลยนะคะ ยังไม่ต้องเข้าสู่โปรแกรม Gemini คลิกลิงก์มันก็ขึ้นศูนย์บาทเหมือนกัน เห็นไหมคะ อ่า ให้เราสังเกตเนาะ จะต้องขึ้นเป็นศูนย์บาทต่อเดือนนะ ถ้าอย่างเงี้ยคือเรารับสิทธิ์ได้ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างการชำระเงินนะคะ เราก็เลือกตามช่องทางที่เราจะสามารถเลือกจ่ายได้เลย ส่วนวิธีที่สามนะคะ วิธีนี้ให้เราลองคลิกนะคะ อันนี้จะเป็นการเข้าจาก Gemini มาก่อน เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าให้ทดลองตัว เอ ไอ ถ้าเป็นตัวนี้เห็นไหมคะ พอเรากดเข้ามา มันจะไม่เป็นราคาศูนย์บาท ทีนี้ก็แล้วแต่แพ็กเกจว่าแต่ละคนจะได้ตัวไหนนะคะ บางคนอาจจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นราคาเต็ม อันนี้คือแล้วแต่บัญชีที่แต่ละคนมีเลยนะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือให้สมัครอีเมลใหม่ จากนั้นก็คลิกลิงก์ตามที่อาจารย์ให้ไปนะคะ มันจะขึ้นศูนย์บาท แล้วเราก็ค่อยทำการสมัครนะคะ โปรให้เรียบร้อยแล้วถึงเข้าสู่โปรแกรม Gemini